พอเวลาสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยอ่าสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตก็คือว่ากล้องบันทึกปกติหรือเปล่านะครับเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยทุกครั้งที่เราจะต้องดูนะครับ แล้วก็นานๆไปใช้รถเป็นนานๆไปเนี่ยให้เราอ่ะ format ทีหนึ่งสังเกตจากตัวเนี้ยเขียวเหลืองแดงนะครับถ้าแดงเราก็ format ทีนี้เราจะมาลองอ่า format กันดูว่าว่ากดยังไงนะให้หยุดการบันทึกทีหนึ่งก่อน แล้วปุ่มซ้ายมือเนี่ยครับ ให้ให้ให้กด นะครับกดทีหนึ่ง มันจะมีสี่แถบหลักนะครับสี่หน้าจอหนึ่งสอง สาม สี่นะครับแล้วก็เลื่อนหาเลื่อนหาใช้ปุ่มล่างเนี่ยซ้ายมือ เลื่อนหาคำว่า format เลยเนี่ยฮะ จะเจอคำว่า format แล้วเราก็กด format ทีนึงนะครับแล้วก็กดคำว่าใช่อย่างเงี้ยแล้วก็รอเขา format นี่คือการ format นะครับ ทีเนี้ยอ่าถ้าเรากดอีกทีนึงเนาะอันนี้หน้าจอสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาสู่หน้าจอหลักอีกทีนึงทีนี้เราจะเชื่อมต่อ WiFi นะให้หยุดการบันทึกทีนึงก่อนนะครับแล้วปุ่มกลางเหมือนเดิมเนี่ยที่เป็นปุ่มเมนูเนี่ยถ้าเรากดแช่ครับจะเป็นการเปิด WiFi อย่างเงี้ย ให้มันขึ้น question mark เนี่ยค่ะคือการเปิด WiFi ต่อไปเราก็ไปเปิด WiFi ที่ตัวโทรศัพท์ที่การตั้งค่าแล้วค่อยไปแอปครับ หยุดเลย